สวัสดีครับ ผมสุขวัฒน์ เพ็ญโภไคยนะครับ หรือว่าออฟครับ เป็น ซี อี โอ และ Founder ของบริษัท Matching Enterprise นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับหัวข้อที่เรียกว่า People Analytics for Business Partner หัวข้อจะน่าสนใจและมีเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้าง ลองติดตามกันดูนะครับ เรื่องแรกนะครับ เราจะพูดถึง People Analytics นะครับทำไมมันถึงสำคัญคำว่า People Analytics ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับ และทำไม People Analytics ถึงเป็นสิ่งที่ HR ในองค์กรปัจจุบันเนี่ยพูดถึงกันมากเหลือเกินนะครับ ถัดมาเราจะพูดกันถึง overview ของ Data Analytics แน่นอนครับ People Analytics กับ Data Analytics เนี่ยก็คือเรื่องเดียวกันใช่ไหมครับ ที่มาของ HR หรือว่า People Analytics ก็คือการนำ Data Analytics นั้นมา apply ในฟังก์ชันของ HR ของเรา หรือว่าการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับในข้อที่สามนะครับเราจะพูดถึงเรื่อง People Analytics in Action ความหมายก็คือว่าการที่เราจะเอา People Analytics มาใช้ในองค์กรนะครับต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และทำงานยังไงตั้งแต่เริ่มจนถึงจบนะครับสุดท้ายเราจะปิดที่ Case Study ซึ่งวันนี้ผมเตรียมมาเยอะเลยทีเดียวนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยจะสามารถเห็นภาพได้ว่าหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันในองค์กรของแต่ละท่านเนี่ยจะเอาไปใช้อย่างไร